ครับ ขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์นะครับ รีวิวนะครับ FC จาก อำเภอบ้านม่วง แล้วก็อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้มาจองปาล์มประมาณ 300 กว่าต้น นะฮะ รวมกัน2ท่านนะครับ2เจ้า มาดูโซนนี้ครับ
อะไร
อาจารย์ต้นนี่ชิวๆแล้วว่ามันยังไม่มากมายรออีก2 เดือนมาดูหนักกว่านี้ เต็มคอกว่านี้ แต่ FC เนี่ยบอกว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมอย่างนี้ <laughs> ผมว่ารออีก2 เดือนเนี่ยเต็มเอียดเลยครับ เพราะว่ามัน ตอนนี้ก็มีบางต้นก็พักเนี่ยเต็มอันนี้ก็ดำ ข้างล่างสับปาล์มอยู่ครับข้างล่าง
ต้องเอาเงาเงานี่เนาะ
ครับ
อันนี้พันธุ์ใหม่บ่นี่
พันธุ์ซีหราดเอลิทอันเดียวกันเบิดครับอยู่นี่ <laughs> กับมีพันธุ์อื่นปลูกทดลองเบิ่งอยู่ครับ แต่บ่เอ่ยชื่อ กำลังอัดรีวิวอยู่ <laughs> นี่นะครับ
เหงาใหญ่
เงาใหญ่บ่ครับน่ะ <laughs>
เหงาใหญ่คักอีหลี
มาเบิ่งอีก2 เดือนหวดกว่านี้อีก อันนี้มันช่วงพักเบรก กำลังตัดปาล์มอยู่ครับ ลูกน้องผมมาละ แม่น
ไปเบิ่งเพิ่นตัด
ไปเบิ่งเพิ่นตัดก็ได้ครับ ไปเบิ่งหน้ามาก็ฮอด
ตัดพร้อมไป
เบิ่งได้
สาวงามก็ต้อง
ยังว่าเบิ่งไว้อีก3 ปีก็ได้ตัดดอก2 ปีครึ่งครับ เริ่มได้ค่าน้ำมันแล้ว ได้ซับแน่นอนครับ ถ้ามีระบบน้ำให้มันได้2 ปีครึ่งครับ ผมการันตี โอมาแล้ว เขาสิเข้านี่ไหมถอยจักหน่อยก่อนป๋า เขาสิเข้ามุมนี่ไหม ลุยน้ำได้น้ำ ล้อเหล็กนี่แจ๋วเด้ คือแบบว่าตรงน้ำต่ำๆเนี่ยเอาไปเฮ็ดเสริมล้อเหล็กไปเลยนะ เอาอยู่นี่6 บาทครับ อยู่บ้านม่วงก็7.50 บาทอยู่เด้ <laughs> ใกล้แหล่งปลูกเนาะใกล้โรงงานเนาะ ผมขายร้านครับให้ขายให้พี่น้องกันนี่แหละก็บ่ได้ว่ากันดอก7 บาท
ว่าเรามีเปอร์เซ็นต์
เขาก็ค่ารถค่าล่างไปนะครับ แต่ว่าไทยบ้านม่วงนี่ ต้องปลูกครับนี่
นี่มาใช้ทั้งหมด
ขายทั้งรถเนาะผู้ครับ พอดี FC มาเบิ่งมาจองปาล์มแล้วก็มาเบิ่งตัดพร้อมมารีวิวตัดพร้อม โอ้ยพระเอกก็ถอดเสื้ออยู่นะ เอก
เดี๋ยวซื้อรถไถนาหน่อยเด้อรถสีเด้อ
รถไถนาน้อยอะดีกว่ารถอันอื่นครับ มันแฮง
แต่ว่าถ้าเต็มที่มันก็พ้นแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับเท่าไหร่
ตัวละแสน
<laughs>
โอ้สุกมากเป็นสิ
ครับ
ก็จะสับพร้อมบอกเขา ไผว่าสิเบิ่งมาเจ้าตัดมาเจ้าว่าตัด <laughs> ก็ว่าไทย
มาตัดให้ อันลูกค้าเบิ่งเนี่ยแก้วหำ
อันที่มาทั้งแก่
ตัดตัดตัดบ่ต้องอยากอายดอกพุ่นอยากอายสูบยาเบรกสูบยา เก่งได้ลูกน้องผมก็ได้หกธรรมดาครับปล่อยมันหกเนี่ยก็สร้างมันดอก ธรรมชาติมัน ว่าแต่ตรงโคนเนี่ยอย่าหกนะ ตรงทางเดินเนี่ยหกเนี่ยอย่างเนี้ยก็บ่เป็นหยังดอก
ตัดไปแล้วติ
ดัดไปเรื่อย
อ๋ออันที่สีบ่บ่ บ่มันบ่สับ มันด
ดำๆมันบ่สุกครับเขาก็สิเบิ่งเป็นอยู่ดอกลูกน้อง ไปเบิ่งเขา
ว่ามันสุก
รีวิวเขาไปรวด
จังซี่มันสุกมากบ่ที่จังไหนนี่
เอ้าตัดรวดครับ ฮะ
นี่มันสุกมันเป็นแดงแดงบ่
ครับมันสีแดงๆ
คันดำนี่บ่สุกมันบ่
ดำเข้มๆออกน้ำตาลสิสุกอยู่ครับเฮาก็เบิ่งเป็นอันนั้น
คันมันเป็นหมากปีแรกก็สิเอาไปขายได้เลยบ่
ดำแบบนี้
อธิบายบ่ถูกแม่น เฮาก็ปาดหัวเบิ่งมันสิส้มๆเห็นนะสีส้มๆเห็นบ่ครับปาดหัวเบิ่งเห็นบ่ เขาปาด
ปีแรกนี่คันมันเป็นเด้
หึ
คันปีแรกมันเป็นหมากจังซี่นะตัดขายได้บ่หรือตัดถิ่มหรือสับถิ่มหรือจังได
ปี เงาแรกก็ขายบ่ได้ดอกมันเน่าอยู่นะ
มันเอา
ตามสูตรเขาให้ตัดทิ่มพู้นแหล้ว
อืม
ผมหาบ่ได้ตัดผมค้าน <laughs> มันหลาย
แต่ว่ามันก็หลายคือกัน
มันหลายมันบ่ไหวมาจ้างคนงานดันทิ่มอีกนะผมก็เลยบ่ได้ เอาตามวิชาการดอกเขาก็งัด
มันตัดแล้วมันตัดแล้วนะเพิ่นตัดมาแล้วเพิ่นก็
อ๋อเขาไปตัดทั้งหมด เขาก็ตัดไล่มาเรื่อยๆนะครับ
เออเออ เออเออ
ปีหน้าก็สิใหญ่กว่าอีกขึ้นเรื่อยๆนะครับตามลูกมัน ตามเหตุปัจจัยมัน
เพิ่นตัดมา
แก้วเอาทางร่องพุ่นเอาแล้วบ่ครับ ยังบ่ อ๋อทางร่องทางพุ่นเอาแล้ว อ๋อ
เห็นบ่มันยน เห็นแล้วมันยนบอกเมื่อยแค่กี่ดังวะ
ปวดแขน
ก็ต้องกล้ามงั้น
ขึ้นมาก็นะขึ้นดาวหายที่นี่
โอ้ยคิดหนักแต่ว่านี่เนาะซับเงิน
ถูกแท้จะว่าข้างในบุ
ซับดีเนาะซับสองบาทออก
จับมึงดูครับมันประมาณนั้นแหละ ซึบเพื่อเดี๋ยวลุดกรุดออกรวด
แบบ ว่าเพิ่นซับปัญญาอ่อน
เขาดีดิ เมื่อให้เป็นซื้อมีดีคนละ
เออมันก็ต้องลงทุนไหนอย่างกัน
เตรียม
ก็ต้องลงรวด
ถ้ากรีดยางกันแล้ว
<laughs> ได้ออกกำลังในร่มใครอยู่ดอกทำงานในร่ม ปามขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ